นายณภัทรส่งกำลังใจรัวๆหลังแพทณปภาติดโควิด -19 หลังจากที่ก่อนหน้านี้ดาราสาวแพทณปภาตันตระกูลออกมาแจ้งข่าวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ประกาศติดเชื้อโควิด -19 และได้แจ้งทุกคนที่เกี่ยวข้องแล้ว รวมถึงขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบ ขณะที่น้องเรซซิ่งลูกชายไม่พบเชื้อ ล่าสุดทางด้านของแฟนตำรวจหนุ่มนายณภัทรก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมด้วยการโพสต์รูปคู่กับสาวแพทณปภาพร้อมแคปชั่นส่งกำลังใจรัวๆว่า หายไวๆนะครับ ดื่มน้ำเยอะๆ เล่นกล้ามท้องที่เธอชอบ นอนดูซีรีส์ เดี๋ยวเวลาก็ผ่านไป เป็นกำลังใจให้นะครับคนเก่ง ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวแพทณปภากันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ